พี่ซื้อตัวนี้จบเลยตัวเดียว ตรงนี้ช่วงนี้น้ำท่วมบ่อยๆ พี่ผมบอกนะ รอดคันนี้เลย ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้คุณผู้หญิงขับง่ายใช้คล่องนะครับผม สวัสดีครับผมพบกับผมเซลเพชรนะครับผมอยู่ที่เต็นท์รถกอริลล่านะครับจังหวัดปทุมธานีนวนครนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัว Toyota Hilux Revo รุ่นปี สองพันสิบห้า นะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นตัว สองจุดสี่ G Smart Cab นะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมตัวนี้เป็น สองจุดสี่ G นะครับผมเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับผมในเรื่องของตัวออปชันเนี่ยจัดเต็มแน่นอนแล้วก็มาดูในเรื่องของตัวรถเนี่ยสภาพสวยงามมากนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามถ้าเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับนี่เลยเป็นตัวตัวโลโก้ Toyota นะครับค่อนข้างเงาวามมากเงากับกระจกเมียที่บ้านผมอีกนะครับและในส่วนช่องรับลมเนี่ยโอ้โหสวยตามแบบฉบับของ Toyota นะครับผมทรงเนี่ย Toyota เฉพาะเท่านั้นเลยและในส่วนของนี่ครับในตัวไอตัวฝากระโปรงหน้ายังเงาอยู่เลยไม่มีรอยบุบนี่ครับผมตัวไฟหน้านะครับถือว่าใสมากสะอาดเป็นตัวไฟฮาโลเจนและที่สำคัญนี่ไฟตัดหมอกนะครับสว่างมากไม่ต้องกลัวว่าขับกลางค่ำกลางคืนนะครับผมอ่าเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างต่อนะครับในส่วนด้านข้างนี่เลยเป็นตัวโลโก้ของ Hilux นะครับบ่งบอกของความเป็น Hilux Toyota นะครับที่สำคัญด้านข้างนะครับมีไฟนะครับผมติดมาด้วยและเป็นระบบไฟฟ้า นี่ไฟไฟตรงนี้เลยแล้วก็ตัวค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของต่อไปนะครับนี่เลยจะเป็นตัวอ่า นี่เลยนะครับบันไดนะครับผมค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับผมขึ้นลงไม่มีปัญหาเลย แล้วก็นี่ตรงนี้นะครับเป็นตัวแคปค่อนข้างกว้างนะครับนี่มาดูกันตรงแคปกันเลยนะครับปึ๊บเออกว้างมากเลย นี่เห็นไหมครับ กว้างพอที่จะขนของขนคนหรือว่าจะพาลูกหลานไปเที่ยวได้ทนทานแข็งแรง นะครับผมแล้วก็ดูเรามาดูในส่วนของข้างหลังกันต่อนะครับข้างหลังตรงนี้เรามีแคปมาให้แล้วคุณลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนได้เลยเนาะ อ่าเวลาขนของขนอะไรไม่ต้องกลัวเปียกแล้วตรงนี้เนี่ยถือว่า ดีมากๆเลย ในส่วนของด้านหลังนะครับผมนี่เลยตรงนี้เนี่ยเป็นตัวแคปมีโลโก้ Hilux ตรงโบตัวนี้เป็นตัว G นะครับบ่งบอกตัวท็อปสุดของในรุ่นนะครับผมและที่สำคัญมีแคปค่อนข้างกว้างนะครับมีไฟมีกระจกอ่ามีกระจกมองข้างล่างนะครับและที่สำคัญมีตัวนี้เลยบันไดนะครับผมสำหรับขึ้นแคปข้างหลังค่อนข้างแข็งแรงทนทานสวยงาม และที่สำคัญเนี่ยตรงนี้เรามีไอตัว
โอเค แล้วก็มาดูด้านในกันเลยนะครับ ด้านในถือว่าค่อนข้างที่จะแบบกว้างเนาะ ถืออ่าขนของอะไรไม่ต้องกังวลนะ สำหรับคุณผู้ชายนะครับผมที่ขับมาพร้อมกับครอบครัวเนาะแล้วก็ อ่าหรือว่าบางทีเราขับในระยะทางไกลๆเราอยากจะให้ภรรยาของเราเนี่ยมาขับแทนเราก็กังวลเนาะว่าเวลาขับรถอย่างเงี้ยอ่าขับรถไม่มันเจอเกียร์พวกเกียร์เกียร์ธรรมดาเกียร์หนึ่งเกียร์สองเฮ้ยงงเลยอะแบบไปไม่ถูกไม่เป็นไรคันนี้เป็นเกียร์ออโต้สำหรับคุณผู้หญิงขับมาง่ายเลย เดี๋ยวไม่เลยมาดูกันเลยนะเวลาสตาร์ทด้วยความที่ว่าตัวนี้เนี่ย ถือว่าเด็ดมากๆเลยเวลาสตาร์ทสีสวยมาก นี่ปึ๊บ อ่า อ่าสวยมากสีไฟ
ตัดเลย
นะครับผม นี่เลยมีทั้งจอนะครับผมในส่วนแรกเรามาดูกันส่วนแรกเลย พวงมาลัย ไม่มีรอยนะครับผมไม่มีรอยในการขูดขีดหรือว่าการใช้งานหนักมาเลยเนาะครับผมแล้วก็ในส่วนของจอมีจอ info ครับ info information มาให้นะครับสำหรับในการในเรื่องของ นี่เลยในเรื่องของข้อมูลรถเราสามารถดูตรงนี้ได้เลย เอ๊ะมีข้อมูลอะไรบ้างอะไรยังไงเราสามารถตั้งค่าจากในจอนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปตั้งตั้งข้างนอกนะครับผมตัวพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับคุณสามารถที่จะ เปิดเพลงเพิ่มเพลงลดเสียงเพลงเปลี่ยน เปลี่ยนโหมดการใช้งานเปลี่ยนได้จากพวงมาลัยนี้เลยไม่ต้องไปกวนชาวบ้านชาวช่องเขา นะครับผมแล้วก็นี่จุดนี้เลยถือว่าเป็นจุดแบบ เด็ดมากเลยเนื่องจากว่าตัวเนี้ย
ไฮไลท์
เห็นไหมมันเป็นตัวจอ touch screen นะครับผมหรือเรียกง่ายๆคือเป็นตัว iPad แบบอันเล็กๆเลยที่คุณมาใช้ได้งานงานง่ายนี่มีโหมดอะไรให้คุณเล่นค่อนข้างเยอะ ที่สำคัญตัวนี้สามารถใช้บลูทูธได้นะครับเปิดเปิด YouTube แล้วฟังเพลงไปในตัวได้
อืม
ในส่วนของต่อมานะครับผม นี่เลยเป็นตัว
แล้วต้อง
แอร์นะครับผมแอร์ระบบดิจิตอล automatic นะครับผมคุณสามารถปรับที่อุณหภูมิต่ำสุด จุดเยือกแข็งแบบขั้วโลกเหนือ หรือว่าคุณจะแบบว่า ปรับอุณหภูมิแบบร้อนแบบอยู่อียิปต์ก็ยังได้เลยความเร็วลมคุณจะปรับลมแบบไม่มีลมเลยอับลมหรือว่าจะปรับลมแบบพายุได้หมดนะครับผมคุณสามารถปรับอะไรได้ทุกอย่างเกี่ยวกับแอร์ภายในนี้ได้เลย ที่สำคัญนี่เลยตัวพวงมาลัยนะครับผมผมบอกแล้วว่าคุณผู้หญิงขับคันนี้ง่ายมากเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม สบายเลยและ บอกก่อนนะคันนี้คุณไม่ต้องไปติดอะไรเพิ่มแล้ว นี่เลยมีกล้องมองหลังให้แล้วมีเซ็นเซอร์มีอะไรให้พร้อมแล้ว คุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว และที่สำคัญมีโหมดประหยัดพลังงานวิ่งไกลๆกด Eco Mode ปุ๊บ สบายและน้ำมันไม่เปลืองวิ่ง หายห่วงและที่สำคัญมีตัวสัญญาณนี่บอกด้วยนะครับเป็นตัว Airbag นะครับผมเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานนะครับ อ่าเรามาดูในส่วนตัวข้างหลังของตัวแคปเลย ตัวแคปนี้ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับผม นี่เลย คุณสามารถจะถอดอันนี้แล้ววางของได้หรือ จะวางเบาะไว้นั่งเองก็ได้ ค่อนข้างที่จะแบบตรงนี้ถือว่านิ่มระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูคุยกันข้างหน้าต่อนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ
โอเค เรามาสรุปกันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ สองจุดสี่ G นะครับผม Smart Cab Prerunner สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ คุณผู้หญิงขับง่ายใช้คล่องนะครับผม และที่สำคัญตรงนี้ราคาเบาๆมากเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับผม ในส่วนของราคาตัวมือหนึ่งเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าราคาไม่ต่ำกว่าประมาณ เจ็ดแสน นะครับ ถ้าคุณพี่มาดูมือสองเนี่ย ผมว่าคุ้มกว่า เพราะเนื่องจากว่าราคามือหนึ่งเนี่ย ถือว่าโดดไปมากเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่ซื้อพี่ซื้อกับผมตรงนี้แค่ราคาประมาณ เก้าพัน กว่าๆพี่ได้ตัวนี้พร้อมกับแคปไปในตัวเลย ดีกว่าพี่ไปซื้อราคาประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็โอ้โห พี่ผ่อนเท่ากับมือมือหนึ่งแถมแคปก็ไม่ได้ บวกกับแคปเข้าไปอีกพี่ผมว่าไม่คุ้มเลยอ่ะ พี่ซื้อตัวนี้จบเลยในตัวเดียว โอเค ตรงนี้ช่วงนี้น้ำท่วมบ่อยๆ พี่ผมบอกนะ รอดคันนี้เลย บอกบอกเลย รอดแน่นอนนะครับผม และในส่วนในส่วนของไอตัวรถเนี่ย พี่บอกเลยผมบอกเลยว่าตรงนี้แบบค่อนข้างดีเครื่องยนต์แข็งแรงนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อที่ผมได้เลยเซลเพชรนะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า นะครับผม หรือว่าถ้าไม่สะดวกโทรหรือทักไลน์มาเนี่ย ติดต่อมาในอ่า ทักแชทในเพจก็ได้ หรือว่าอ่า ไลน์แอดก็ได้ หรือจะคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้ ทางเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ และที่สำคัญตอนนี้เรามี TikTok แล้ว เข้าไปติดตามใน TikTok ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับผม ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ